ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะ ซึ่งวันนี้แหละเราจะมาสร้างตัวละครในเกมนี้กันเลยนะ โอเคมาผมก็ไม่รู้กันแหละเขาชื่อเกมอะไร โอเค นี่คือตัวละครจากฟาร์ไดฟอร์เกที่ผมสร้างไปนะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาสร้างตัวละครอีกตัวหนึ่งกันเลยดีกว่า โอเค ตัวแบบของผมเนี่ยผมจะสร้างตัวผู้ชายนะ เออ ก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเอง โอเคมาเดี๋ยวเรามาวัดความสูงวัดความสูงประมาณนี้ โอเค ลืมบอกไปอันนี้เนี่ยผมจะสร้างตัวของผมเองนะ ซึ่งเป็นตัวที่แข็งแกร่ง แข็งแกร่งแล้วทรงผมจะประมาณนี้ ตาสี ผมตาของผมนี่จะประมาณแบบนี่ดำๆนี่เหมือนคนปกติ โอเค ชุดของผมตอนอยู่บ้านเหรอ ฮ่าฮ่ามันง่ายมาก ชุดของผมตอนอยู่บ้านเนี่ยผมจะใส่ประมาณแบบอะไรอะธรรมดาธรรมดา เออแค่อย่างนี้ได้ไหมวะ เอออย่างนี้แม่งเอาละประมาณผมจะใส่ชุดสีแดงๆหน่อย โอเค หมวกเนี่ย หมวกผมไม่ใส่นะ เดี๋ยวนี้หน้าร้อน ใครจะไปใส่กันเหรอ แต่ว่าขอดูก่อน เฮ้ย อันนี้ก็เท่ดีนะอ่ะเออ ดีฮะ เท่เท่เท่เออเอานี่ไปแล้วกัน ส่วนอันที่สองเนี่ยเดี๋ยวเอาเป็นอะไรดี นี่มันต้องเอานี้นี่ gaming เออมีอะไรที่ดีกว่านี้ไหมเอ่ยคืออะไรก็ซ้อนเลยดีกว่า โอเค มีอะไรที่ดีกว่านั้นไหมโอเค ไม่มีละงั้นเอานี่แหละแน่ต้องแบบ gaming หน่อย โอเคมา อาวุธกันเลยดีกว่ามาดูส่วนของอาวุธ อาวุธเนี่ยนี่อาวุธผมก็ต้องจริงๆหน่อยอ่ะเอาไพ่ไปทำอะไรเราโอ้อันนี้อะไรเนี่ยโอ้ท่อจระเข้ก็มาเว้ย นี่เว้ยเอานี่ดีกว่า นี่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 ผมรู้แล้วจะเอาอะไรนี่นี่สมมุตินี่คือไม้เว้ยแล้วเนี่ยเขาก็จะโดนผมบ่นจนตายนะ โอเคมาต่อไป อาวุธอันต่อไปของผมก็จะเล่นแรงๆหน่อยนะ เช่นถ้าเขาไม่ยอม สมมุติเรามาดูที่คุณแซนดีกว่า คุณแซนเนี่ยก็จะเป็นทีมตัดต่อของผมเองนะ ถ้าเขาไม่ยอมทำตามคำสั่งผมแล้วก็เขาจะโดนไอ้นี่ AK ไม่เอาดีกว่ามันเล่นแรงเกินไปอ่ะอันนี้ก็ได้เดเขาก็จะโดนปืนนั่นเองนะฮ่าฮ่าใช่เลย หรือว่าจะเอาอันอื่นดี เช่น เออหรือว่าจะเอาอันนี้ เอออันนี้ก็เท่ดีนะ เออ อันนี้ก็สไตล์สีแดงหน่อยเยี่ยมโอเคมาเรามาดูส่วนผ้าคลุมกันเลยดีกว่า ผ้าคลุมนี่ โอ้โห นี่มันโคตรเท่เลย เอานี่ไปเลยแล้วกันนี่ ส่วนอย่างที่สอง ปีก ไม่เอา ปีกไม่เอา นี่ไม่เอา เอา คัมภีร์เวท นี่ผมสายเวท ผมสายเวทด้วย ผมสายเวท มา ต่อไปสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยง เดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาดองแรงไว้ด้วยดีกว่า นี่ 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 ดองแรงของเรา คือผมเลี้ยงหมานะ แต่ว่าในนี้ไม่มีหมาไง มีแต่แมว งั้นขอโทษเลยนะเจ้าดองแรง เจ้าควรจะต้องเป็นฟักทองแล้วแหละนะ โอเค เจ้าต้องเป็นฟักทองแล้วนะเพื่อน อุ้ย ผมอยากได้หมาตัวนี้เนี่ย อยากได้อะ อยากได้มากเลย นี่ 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 เดี๋ยวผมวงให้ดูนะ นั่น นี่ นี่ นี่คือหมาที่ผมอยากได้สุดๆ นี่ ตัวนี้เลย เจ้าหมาบัก ฮ่าฮ่า โอเค มาเดี๋ยวเราตัวอื่นกันดีกว่า ผมนี่เอาไป ตุ๊กตาไล่ฝนแล้วกัน สายเวท สายเวทเลย โอเค ต่อไปสายไฟยิ่ง ต่อไป เดี๋ยวเอาประมาณดูตรงนี้นี่ โอเค แล้วก็ไปเลย นี่ มันหล่อเท่จริงเลย ง่ะ ไง เอาละ โอเค มา โอเค ดูกัน เดี๋ยวเราไปตัดอยู่ในการต่อสู้กันเลยดีกว่านะ ไป โอเค เราอยู่ในหน้าต่อสู้แล้ว ซึ่งผมจะเอาโหมดที่สองเลยแล้วกัน มา โหมดนี้ชอบเล่นมาก เล่นบ่อย โอ้ พญาอสรพิษเหรอ มาเด เดี๋ยวโดนผมด่า มานี่ สกิลด่าของผม ไม่ เป็นไง สกิลด่าผมแข็งแรงมาก นี่ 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 เจอปืนเข้าไป เจอปืนตบ มา พลังไฟ นี่ ด่า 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 ด่าหมด ด่า ไป เรียบร้อย ฮ่าฮ่า โคซามูไร นี่มันเรียวมะไปเลย มาเจอเรียวมะยังไงก็เถอะ มายังไงก็โดนผมด่าตายอะ โอเค ต่อไป คราวนี้เนี่ยเราจะเอา <laughs> คราวนี้เราจะใช้ปืนบ้าง เอ้ย เราไม่มีปืนนี่หว่า เออ เราใช้ดาบ ใช้ดาบจ้วง จ้วง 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 จ้วงเข้าไป โอ้ มา มา นี่พลังแห่งสายน้ำ เป็นไง เจอปราณวารีเข้าไป นี่คราวนี้เว้ย ผมมีพลังปราณเว้ย ผมมีพลัง นี่ ปราณวารี ปานวาลี เร็วปานวาลีกระบวนท่า41มาเร็ว อือเออปานวาลีไม่ได้ผลใช่ไหมมางั้นเจอปานไฟ ปานเพลิงปานเพลิงโดนปานเพลิงจิ้มตาย เย่ ฮ่าฮ่า โอ้เม็กซิโกเหรอมา มาเลยมาเดะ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 เจอปานเพลิงเจอปานเพลิงเข้าไปกระเดียงแล้วเหรอฮะเดียงเหรอ ฮะเจ้ากระจอก มา ต่อไปเราจะเจอปานวาลีผสมกับปานเพลิงนะ เรามาดูกัน มาเลยปานวาลีเจอผสมกับปานเพลิงอ่ะรู้จักปะปานวาลีผสมกับปานเพลิงปานวาลีผสมกับปานเพลิงมันทำอะไรมันไม่ได้เลยวะ มาเจอดิยอยอยอ มาเจอนี่แล้วแหละนี่พลังสุดยอดแห่งการ สุดยอด ปานโอ้โหสุดยอดจริงๆ โอเค มาไปกันยาวๆไปกันยาวๆโอ้ไอ้นี่มันเป็นผีวะเฮ้ยผีมาหลอกเหรอ ได้ได้ได้นี่เดี๋ยวเจอข้าฉันเป็นนักปราบปีศาจเลยนะเว้ยไม่ นักปราบปีศาจเขาต้องแข็งแกร่ง ไม่ ฮ่าฮ่า นี่เจอพลังปานไปเลย เจอฉันคือนักปราบปีศาจ โอเคเราพอกันแค่นี้ดีกว่านะ หนึ่ง เรากลับไปที่ นี่ก่อนเดี๋ยวเจอศัตรูคู่แข่งที่แข็งแกร่งหน่อยดีกว่าที่นี่ตัวนี้ มาดูถ้าจะแข็งแกร่งน่าดูอ้าว อีเก่งอยู่เหมือนกันแล้วเนี่ย ฮ่าฮ่า เจอปานวาลีกับปานเพลิงแล้ว ปานเพลิงไปก่อนปานเพลิงเข้าไปเจอปานเพลิงตายเลย เคลียร์มาแล้วเรากลับหน้าหลักกันเลยดีกว่า โอเค เดี๋ยวเรามาสุ่มสัตว์เลี้ยงเลยดีกว่าขอโชคจากท่านผู้ชมด้วยนะ โอเคมา เราไปสุ่มสัตว์เลี้ยงกันเลยมา45ไปสุ่ม เฮ็ด ไปเลย เฮ้ยเฮ้ยนี่ดาวทองมาดาวทองมาเฮ้ยเฮ้ย6 ดาว เฮ้ยดาวใส่ลุง เฮ้ย เฮ้ย โอ้กระต่ายโอ้โหนึกว่าตัวอะไรตกใจหมดเฮ้ยเอ็นดีเทว่ะ อันนี้ได้ขี้เกลือขี้เกลือขี้เกลือ ขี้เกลือ ขี้เกลือ ขี้เกลือมี2 ตัว โอ้ สุดยอดมัน ยอดจริงเลยมาเดี๋ยวจับเพชร5สักครั้งหนึ่ง มาเฮ้ยดาวแดงดาวแดงมาไอ้ดาวแดงมาเว้ย โอ้โหไอ้ตัวน้อยเนี่ยมาทำไร โอ้ไปเลยขี้เกลือ อะไรโอ้ขี้เกลือ โอ้ยขี้เกลือ มา มาหน่อย โอ้ยขี้เกลือ ทำไมมีแต่ขี้เกลือมาเลยวะ โอ้ยเออดาวแดงดาวแดงมาบ้างโอ้ยนึกว่าจะดา โอ้ย เป็ดนี่ เร็วเร็วขึ้น อือ โอ้ขี้เกลืออีกแล้วทำไมขี้เกลือเยอะจังเลย ฮ่าฮ่า ขี้เกลือมันเยอะเกินไปแล้วนั้นหนูหนู เอ้ยดาวแดงมา อันนี้แหละเป็นครั้งสุดท้ายแล้วโอ้ยโอ้เออแต่อย่างน้อยก็เท่แล้ววะ มาโอเค โฆษณาเหมือนกันแหละ อย่าคิดว่าจะมาหลอกฉันได้นะจะโฆษณา โอเคมาเดี๋ยวเราไปหาอสูรอัญเชิญของเรากันดีกว่า อสูรอัญเชิญตัวไหนดีนะอสูรอัญเชิญอสูรอัญเชิญเหรอ อสูรอัญเชิญของเรา ตัวนี้ได้ไหมวะผี อสูรอัญเชิญเหรอ นี่เรามีเมฆฝนแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราหาอสูรอัญเชิญตัวใหม่ดีกว่า ที่มันดูแข็งแกร่งน่ะ เฮ้ยมังกร เออมังกร นี่มันเท่มากเลย โอเค คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แหละ บายอ๋อใช่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ พลาดคลิปใหม่เลย แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องน้องผมด้วยนะ บอกหลายรอบแล้วแหละ บาย